คอยนะฮะโกโบริและอังสุมาลินณเดชน์ คุกิมิยะและน้องริชชี่ สวัสดีครับ โอ้ หล่อดังเทพบุตรนะฮะน้องริชชี่อังสุมาลินของผมก็ สวยสะพรั่งมาก และตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตนะฮะโกโบริแล้วก็พี่วิสูตรด้วยนะครับผมเชิญเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ อีกหนึ่งภาพแห่งความประทับใจนะครับ นี่คือนักแสดงนะครับผมจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมนะครับวันนี้หลายคนมารอกันตั้งแต่3 โมงนะฮะ ช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ซ้อนๆไหล่กันนิดนึงนะฮะตรงไหนไม่ได้บอกได้เลยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมีการสัมภาษณ์รับกล้องแล้ว ใครมีคำถามอะไรนะฮะอยากถามทางผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงนะครับก็เตรียมตัวกันได้เลยนะฮะ โอเคฮะ และในช็อตต่อไปนะครับเดี๋ยวรบกวนนะฮะ นักแสดงกับผู้กำกับอยู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราถ่ายกันอีกช็อตหนึ่งนะครับส่วนพี่ๆผู้บริหารนะฮะเดี๋ยว พักผ่อนด้านบนได้เลยนะครับนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอเป็นช็อตผู้บริหารนะฮะเดี๋ยวขอเชิญคุณวิชาแล้วก็เชิญพี่เอมมี่ด้วยนะฮะพี่เอมมี่ด้านนี้เลยฮะ แล้วก็นักแสดงทีมนักแสดงนะครับอยู่กันก่อนนะเดี๋ยวเราพูดคุยกันนิดนึง นะฮะ โอเค นะฮะ ก้าวข้างหน้าขึ้นมาสักสองก้าวครับตรงเส้นนี้ฮะ โอเคฮะโอเคพร้อมไหมฮะ โอเคครับ เชิญน้องโบ๊ทด้วยนะครับคุณโบ๊ทครับเชิญครับ นะฮะ หลายคนรอคอยนะครับวันนี้คุณพิชาบอกไปนะฮะ6 เดือนครับสำหรับการเตรียมงานแล้วก็การถ่ายทำทุกอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะ และวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมนะครับ
เวอร์ชั่นนี้เป็นเวอร์ชันสุดคุ้มสำหรับใครที่รอว่าเอ้ยเมื่อไหร่ณเดชน์จะรับเล่นหนังใหญ่สักที
ถูกต้องค่ะรวมไปถึงนะคะ กระแสเปรียบเทียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นก่อนเวอร์ชั่นละคร รวมมาถึงเนี่ยของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
นะคะริชชี่เป็นคนยิ้มหวานนะเพิ่งสังเกตว่าเรายิ้มน้องเรายิ้มหวาน
ค่ะเหมือนพี่ปูเป้จริง
เขาเหมือนปูเป้พี่เชอรี่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
รามาวดีสิริสุขะ
พี่สองพี่เชอรี่ใช่ หนูอ่ะมองเขาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะว่าเขาเหมือน
ค่ะ
นะคะ
นะคะไป
ริชชี่รู้สึกไงบ้างเพราะว่ามันยิ่งใหญ่มากและเป็นเรื่องแรกของเราด้วยแล้วก็กดดันแค่ไหนกับเรื่องนี้
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แต่ว่าก็
พูดดังๆลูกพูดดังๆ
พยายามมากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้
ณเดชน์สำหรับการมารับบทโบลีซึ่งใครๆก็คาดหวัง
ครับก็กดดันครับเหมือนกันฮะแต่ก็สนุกดีครับกับการได้แสดงเป็นโคโบริแล้วก็สำหรับมันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเหมือนมีเกียรตินะในการที่ได้เป็น ส่วนหนึ่งในภาพยนตร์คู่กรรมนะหรือว่าบทประพันธ์ของคู่กรรมนั่นเอง
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะวันนี้จะได้ดูจริงๆแล้ว
ผมว่าตื่นเต้นกันทุกคนเลยเพราะทุกคนก็ยังไม่เคยได้ดูเลยว่าจริงๆแล้วพอตัดออกมาเนี่ย post production เนี่ยเป็นยังไงวันนี้จะมานั่งตูดบิดกันว่าจะเป็นยังไงจะสนุกจะฮาจะยังไงมันขนาดไหนต้องมาดูในวันนี้เลย
หวัง100 หรือ 200 ล้านดีคะวันนี้หวัง100 หรือ 200 ล้านดี
โอ้สาธุครับพี่ขอให้ถึงนะครับผมนะฮะก็ ครับขอบคุณมากๆครับแฟนที่ให้กำลังใจนะไม่ว่าจะเป็นให้กำลังใจวนัทกำลังใจอังสุมารินหรือว่ากบฏ
วันนี้เจ้าของบทประพันธ์ก็มาเองด้วยค่ะ วันนี้
เวอร์ชันนี้ต่างจากเวอร์ชันก่อนๆยังไงก็ เป็นเวอร์ชัน 2013 นะฮะพี่วนัทเป็นไงครับ character ของเวอร์ชันนี้
นี่เรียกว่าฉีกขาดครับ
ใช่
ก็เปลี่ยนโดยสิ้นเชิงนะฮะแต่ว่าจะเป็นวันนั้นเวอร์ชันที่ ร็อกที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ
ครับผมอลิชี่นะฮะ
เวอร์ชันนี้เขาจะเล่าในมุมมองของโกโบริค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าสนใจมากๆ ก็อยากให้ติดตามชมค่ะ
วันนี้เจ้าของบทประพันธ์ก็มาเองด้วย
วันนี้เจ้าของบทประพันธ์ ก็มาครับท่านก็มาเหมือนกันครับก็ถือว่าเป็นเกียรตินะฮะแล้วก็ได้คุยกับท่านแล้วนะฮะก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
รู้สึกไงบ้างมีคนบอกว่าเราแบบเหมาะกับบทโกโบริมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเหมาะยังไงนะแต่ว่าก็ให้เป็นแฟนตัดสินแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ฉากไหนซีนไหนยากสุดครับ
ฉากไหนซีนไหนยากสุดนะจริงๆยากเกือบทุกซีนเลยครับผมแต่เพราะว่ามัน ไม่มีความผมเนี่ยเป็นคือเราณเดชน์นะไม่มีความเป็นคนญี่ปุ่นเลยนะหมายถึงว่า character บุคลิกหรือว่ากายภาพต่างๆแต่พอมาเล่นเป็นโกโบริเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยก็ถือว่าเป็นการยากที่ต้องแบบว่าดีไซน์ตัวละครอะไรเงี้ย
น้องลิชชี่
ยากค่ะยากมากเพราะสำหรับริทเรื่องนี้ก็เป็นการแสดงเรื่องแรกเลย ก็จะมีการเวิร์กช็อปแล้วก็ซ้อมเยอะมากๆเลยค่ะ ฝึกซ้อมเยอะ
ได้ร่วมงานกับพี่ณเดชน์เป็นไงบ้าง
พี่ณเดชน์ก็ใจดีมากค่ะ แล้วก็ช่วยสอนริทเยอะมากๆ เวลาเข้าแบบเวิร์กช็อปด้วยกันพี่ณเดชน์ก็พยายามแบบช่วย train ให้อะไรเงี้ยค่ะ
คำถามสุดท้ายครับคำถามสุดท้าย
ก็ริทว่าแล้วแต่มุมมองค่ะ เพราะว่าบางคนเพื่อนริทก็บอกว่าริทแบบหน้าไทยบ้างหน้าลูกครึ่งบ้างเงี้ยค่ะ ก็ แล้วแต่แบบ
ผมว่าโดนกันหมดมั้งเนาะ
รบกวนณเดชน์ฝากผลงานด้วยครับ
ครับผมก็ฝากด้วยครับสำหรับคู่กรรมนะครับผมเวอร์ชัน2013 นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้กับวนัทอังสุมารินแล้วก็กบริแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยแล้วกัน หวังว่าวันที่ 4 เมษายนนี้นะฮะคู่กรรมเวอร์ชันนี้จะติดอยู่ในใจทุกคนตลอดไปครับผม
โบ๊ทครับ
ก็ฝากคู่กรรมเวอร์ชันนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นตัวแทนใน generation ใหม่ แต่ว่าผมเชื่อว่ามันจะดีไม่แพ้เวอร์ชันอื่นๆ แล้วว่าส่วนตัวผมคิดว่าเวอร์ชันนี้เท่ที่สุดครับผม
อ้าวริชชี่อังสุมารินครับ
ค่ะก็อยากฝากผลงานเรื่องแรกค่ะริทก็ตั้งใจมากๆ ทุกคนตั้งใจมากๆสำหรับเรื่องนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนให้กำลังใจทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะฮะขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมีรับเสด็จ
อ่ะนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ น้องๆก็มาชักมาชวนให้ไปดูหนัง
ใช่แล้ว
นะคะ